สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ jcutesoft.com นะครับ ก็มาถึง html ตอนที่ 10 แล้วนะครับ ตอน html กับ table นะครับ หรือว่า html กับตารางนะครับ เราก็จะมา สอนถึงวิธีการใช้ตารางนะครับ ในภาษา html กันนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตารางในภาษา html นะครับ ก็เรียกใช้ผ่าน table ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี tr เป็น row นะครับ tr นะครับ tr เป็น row นะครับ td ตรงนี้ก็เป็น คอลัมน์นะครับ อย่างเช่น ที่นะครับ ที่ประมาณนี้นะครับ ก็ อันที่สองก็ลองสาธิตให้ดูเป็น td นะครับ เป็นอะไรดี เป็น ชื่อแล้วกันนะครับ ก็ เดี๋ยวลองมารันดูนะครับ เรามา refresh ดูนะครับก็ได้ขึ้นแบบนี้แล้วนะครับถ้าเราอยากใส่ขอบนะครับ ก็มี attrubue นะชื่อว่า border นะครับ border ครับ border ก็ใส่หนึ่งเข้าไปก็บางหน่อยนะครับ ก็กด save นะครับ แล้วก็ลองดูนะครับก็ได้แบบนี้เลยนะครับ หรือว่าอยากเอาความกว้างมากกว่านี้ก็ใส่ได้นะครับ ใส่ไป 50% นะครับ ก็ได้นะครับ ก็ลอง refresh ดูนะครับ ก็ได้แบบนี้นะครับ หรือว่า จะให้ ตัวหนังสืออยู่ตรงกลางนะครับ ก็ align นะครับ align ก็ center นะครับ ก็ลองเซฟดูนะครับ ผมเหมือนจะพิมพ์ผิดครับอ๋อ align ig ตรงนี้นะครับพิมพ์ผิดนะครับ ตัวหนังสือก็อยู่ตรงกลางแล้วนะครับ ส่วนจะใส่ โลถัดไปนะครับ ก็พิมพ์แบบนี้เลยครับtr นะครับ ก็ td ที่อะไรใส่หนึ่งอย่างนี้นะครับ ก็ td ชื่ออะไรชื่อผมเลยครับผมชื่อ jakkrapan นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ ลองเซฟแล้วก็ลองดูก็เป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนของ table ตรงนี้นะครับถ้าอยากเพิ่มอีกขออนุญาตก๊อปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็ลองเซฟดูนะครับ ก็แบบนี้นะครับ ก็มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ การใช้ table นะครับ หรือว่าจะ รวม เซลล์ทางด้านล่างนะครับ ก็ ลบตรงนี้นะครับ ก็ใส่ colspan นะครับ Colspan นะครับ ก็เท่ากับ2นะครับ ก็ลองเซฟดูนะครับ มันผมจะพิมพ์ผิดนะครับ colspan นะครับ ตัว C นะครับ แล้วก็ลองใช้ข้อความว่า สรุปก็ได้นะครับ สรุปลองเซฟดูนะครับ ก็ขึ้นแบบนี้ก็จะรวมเซลล์ตรงนี้ครับ จะให้อยู่ตรงกลางก็ align center นะครับ center นะครับ ก็ลอง refresh ดูนะครับ ก็อยู่ตรงกลางแล้วนะครับ การใช้ table ก็ ไม่มีอะไรมากครับ สำหรับ การนำเสนอการใช้ table ในภาษา HTML นะครับ ก็ ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ก็ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ